จากตัวรูปภาพที่อ้อมทำสรุปเป็นสำหรับมือใหม่นะคะ ทีนี้มีมือใหม่หลายๆคนเลยนะคะ มาอ่านแล้วก็ยังยังงงๆอยู่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะว่าไอ้การเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยที่จะถึงเนี้ยจะเตรียมตัวยังไงได้บ้างนะคะสำหรับอาจารย์นะคะ คุณครูที่ยังไม่เคยใช้ออนไลน์เลยนะคะ วิธีการเตรียมตัวง่ายมากเลยนะคะ สามขั้นตอนตามนี้นะคะ อย่าอ่าอย่าเพิ่งแบบว่าหวั่นใจไปเนาะว่าเอ้ยไม่เคยสอนออนไลน์เลยทำสื่อก็ไม่เป็นเทคโนโลยีก็ไม่เป็นนะคะ ค่อยๆนะ ค่อยๆไปพร้อมๆกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อาจารย์ที่สอนออนไลน์นะคะ อาจารย์เตรียมสื่อการสอนของอาจารย์ก่อนนะ สื่อการสอนเนี่ยอาจารย์ไปดูเลยประมวลการสอนของอาจารย์นะคะ มีกี่หัวข้อ และในแต่ละหัวข้อค่ะ อาจารย์แบ่งเลยว่าหัวข้อนี้เด็กเรียนเองได้ หัวข้อนี้ไม่ได้ละ ต้องเจอต้องสอนสดต้องอธิบายนะคะ อาจารย์ทำ list ไว้ก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นอาจารย์เอาเนื้อหานะ เนื้อหาที่อาจารย์สอนปกติในห้องเรียนมาวางใส่ เหมือนเอามาหยิบมันมาใส่อะค่ะ วางใส่ตามหัวข้อ แล้วดูว่าหัวข้อไหนที่อาจารย์ต้องอัดวิดีโอการสอนเพิ่มนะคะ หรือหัวข้อไหนที่อาจารย์ต้องสอนสดเพิ่มนะคะ อาจารย์ก็ list list ไป จริงๆมันไม่จำเป็นต้องครบทุกหัวข้อก็ได้นะคะ ในการสอนสดนะคะ อาจารย์ก็ list ไปว่า เอ้ย หัวข้อนี้ไม่ได้ละ ก็อาจจะเป็นสองหัวข้อร่วมมาสอนสดหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ แล้วสื่อการสอนของอาจารย์นะคะ อ้อมมองว่าการสอนสดหรือการอัดอัดเป็นวิดีโอให้เด็กดูมันเป็นสื่อการสอนนะ อาจารย์จะเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ แต่อยากให้อาจารย์บันทึกตัววิดีโอไว้ เพราะว่าเด็กออนไลน์อะค่ะ เด็กสามารถมาดูย้อนหลังได้ การเรียนออนไลน์ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาห้องเรียนแล้วเขายังไม่รู้เรื่องนะคะ ยังงงๆในบางหัวข้อนะคะ ข้อดีของมันก็คือเขากลับมาดูวิดีโอย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ก็เลยอยากให้อาจารย์ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะสอนสดหรืออัดวิดีโอเพิ่มนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บสื่อการสอนนี้ไว้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือพอได้สื่อการสอนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ก็ต้องหาที่วางสื่อถูกต้องไหมคะ หลายๆที่นะคะจะมีระบบที่เป็นระบบ elearning ของตัวเองนะคะ ข้อดีที่อยากให้อาจารย์วางในระบบ elearning ของส่วนกลางนะคะ เพราะว่าตัวระบบ elearning เนี่ยมันสามารถเช็คได้ว่าเด็กเข้ามาเรียนแล้ว กี่หัวข้อทำอะไรไปแล้วบ้าง ทั้งเด็กทั้งอาจารย์นะคะ มันสามารถ tracking ข้อมูลได้ทั้งหมดเลยนะคะ มันเก็บข้อมูลในระบบ แล้วก็ตัว elearning ตัวนี้ค่ะ มันทำมาเพื่อ support การเรียนการสอนออนไลน์อยู่แล้วนะคะ แรกๆอาจารย์อาจจะใช้งานยากนิดนึงเนาะ แต่ว่าพออาจารย์ใช้ใช้ไปเนี่ย อาจารย์จะเห็นว่า เอ้ย มัน มันเรียงเป็นหัวข้อมันง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้วางในระบบ เพราะว่า เด็กเรียนห้าวิชา ถ้าอาจารย์สอนห้าคน เด็กก็ต้องเข้าเข้าห้าช่องทางนะคะ แต่ว่าถ้าเรามารวมในที่ที่เดียวกันนะคะ ไม่ว่าเขาจะเรียนวิชาอะไรนะคะ เด็กเขารู้แล้วล่ะว่าเขาต้องเข้ามาเจอกันที่นี่นะคะ หรือท่านไหนจะใช้ตัว Google Classroom ก็ได้ Microsoft Teams ก็ได้นะคะ หรือถึงถึงไม่มีเลยพวกสถาบันกวดวิชาอะไรต่างๆนะคะ ใช้ Google กลุ่มปิดนะคะ Google Group ก็ได้นะมันสามารถเรียงเป็น unit ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะก็คือ หนึ่ง อาจารย์เตรียมสื่อการสอนก่อนนะคะ สอง อาจารย์เลือกที่จะวางสื่อนะคะ ก็คือสื่อการสอนของอาจารย์ถ้าไม่มีที่วางอาจารย์ก็ส่งให้เด็กแต่ละครั้งแต่ละครั้งเหมือนอาจารย์ส่งไฟล์ในไลน์ใช่ไหมคะพอสักพักไปมันก็หายเนี่ยแหละค่ะเราถึงต้องมีที่วางสื่อการสอนแบบออนไลน์ตัวนี้นะคะ อาจารย์เลือกเอานะอาจารย์จะวางในตัวของระบบไหนนะคะ แล้วก็พอเราวางสื่อเราเตรียมสื่อเราวางสื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาก็คือเราต้องเตรียมสอบสอบเราก็ดูก่อนเลยนะคะว่าไอ้มันปรับมาเป็นออนไลน์แล้วนะคะอาจารย์จะ test ย่อยไหมสักเรียนไปแล้วสองหน test หนหนึ่งเก็บคะแนนย่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ พอปลายภาคไม่มีสอบปลายภาคก็ได้นะคะ หรืออาจารย์มีสอบปลายภาค อาจารย์เลือกเลยนะคะ อาจารย์จะให้สอบผ่านไหน Google Form ก็ได้ให้เปิดกล้องดูก็ได้นะคะ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะคะ อะไรที่มันกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระบบออนไลน์ไม่มีนะคะ อาจารย์มาถามว่าสอบออนไลน์จะกันเด็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไง จริงๆมันทำไม่ได้หรอกค่ะอาจารย์ เพียงแต่ว่าอ่ามันต้องใช้เขาเรียกอะไรคะ เด็กต้องมีความซื่อสัตย์ด้วย เป็น เป็นการวัดความซื่อสัตย์ของเด็กด้วยนะคะ อาจารย์ อาจารย์ต้องเชื่อใจเด็กเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดบางรายวิชาที่อ้อมเจอนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะให้ทำโปรเจกต์ส่งนะคะ อาจจะมี test มีกิจกรรมระหว่างทางนะคะ แต่ว่าปลายทางเนี่ยเขาคือให้ทำโปรเจกต์ส่ง หรือถ้าเป็นอัตนัยข้อเขียนให้ค้นคว้าหาความรู้ เขาก็ให้ทำแบบ take home ไปเลยนะคะ ป้องกันปัญหามานั่งสอบ แล้วก็ต้องมาซีเรียสเรื่องการลอกกันอะไรนะคะ จริงๆถ้าเขาจะลอกค่ะ ทำยังไงเขาก็ลอกกันนะคะอาจารย์ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็คืออาจารย์เตรียมเลยนะคะ สาม อย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าโรงเรียนไหนหรือหน่วยงานไหนนะคะ อยากจะให้อ้อมอาช่วยดูหน่อยว่า เอ๊ะ เขาจะไปวางได้ยังไงนะคะ หรือว่าอาจารย์มาถามอ้อม เพราะว่ามีหลังไมค์มาถามอ้อมว่า เอ๊ะ เขาจะเริ่มยังไงนะคะ อ้อมก็จะถามกลับไปว่าในหน่วยงานของอาจารย์มันมีอะไรให้ใช้บ้างนะ แล้วเราค่อยมาเรียงกันนะ ว่าอาจารย์จะใช้อะไรทำยังไงนะคะ อันนี้ปรึกษากันได้นะคะ เราจะได้มีแนวทางไปร่วมกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่เจอบ่อยๆก็คือพวกสถาบันกวดวิชานะคะ พวกติวเตอร์หรือว่าสอนแบบอาจารย์รับสอนออนไลน์ละอาจารย์รับสอนเป็นออฟไลน์ แต่ตอนนี้มันต้องปรับมาเป็นออนไลน์ อาจารย์จะทำเนื้อหาการสอนยังไงนะคะ เนี่ยแหละตัวสำคัญเลยนะคะ ว่าอาจารย์จะเรียงคอนเทนต์ยังไง จะเอาคอนเทนต์ไปวางที่ไหนนะคะ มาปรึกษากันได้นะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้อาจารย์ทุกคนนะคะ ก็อาจารย์ค่อยๆทำไปนะคะ ก็คือพอทำไปแล้วค่ะ อาจารย์จะรู้แล้วแนวทางของอาจารย์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ มีอะไรค่อยๆแก้ไขกันไปทีละ step นะคะ แล้วก็เรามาดูผลลัพธ์กันว่าผู้เรียนเนี่ยผลลัพธ์ของการเรียนเนี่ยเป็นยังไง แล้วเขาต้องการเรียนรู้แบบไหนนะคะ เราค่อยมาปรับทีละ step ทีละ step นะคะ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้แบบออนไลน์ได้สูงสุดนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัววิกฤตตัวนี้มันจะหมดไปเมื่อไหร่นะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เรากลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วอะค่ะ การเรียนการสอนออนไลน์อาจารย์สามารถทำเป็นสื่อเสริมให้เขาไว้ได้เลยนะคะ